ละครสั้น fC เรื่องหนูไม่อยากมีน้อง แม่คะหนูไม่อยากมีน้อง หนูไม่อยากมีน้อง แต่เราก็มีน้องไปแล้วนะลูก ถ้าลูกอยากไม่อยากมีน้องอีกทำไมล่ะ ก็ถ้าแม่มีน้องไปแม่ก็จะไม่รักหนูสิ เฮ้ย แม่รักหนูทำไมจะไม่รักลูก แม่รักหนูจะตายอ่ะ นั่นไงแม่ไปสนใจน้องอีกแล้วไม่สนใจหนูเลย ที่แม่ไม่สนใจหนูเพราะหนูโตแล้วนะลูก อ่ะลูกอ่ะอ่ะให้กินนมอ่ะ แม่แม่แม่ อ้าวกินนมอ่ะลูกอ่ะ เห็นไหมกินนมก็หายร้องแล้วนะ เห็นไหมคะคุณ ลูกไปเอานมน้องมากินทำไม ก็หนูอยากกิน ใช่ครับผมก็อยากกินอ่ะ คุณไปเอานมลูกมากินทำไมเนี่ย อ้าวก็มันอร่อยนี่ นี่คุณจังเป็นคนหรือหรือเปล่าเนี่ย ก็เป็นคนไงไม่ใช่เป็นเด็กอยู่ ฉันก็ว่าเลยนะว่าคุณยังเป็นคนหรือเปล่าหรือว่าเป็นเด็กแล้ว ฉันว่าคุณจะกลายเป็นเด็กไปเสียแล้วอะ อืมแม่หนูไม่อยากมีน้องหนูไม่อยากมีน้อง อี ไม่อยากมีน้องเลยอะ ไม่อยากมีน้องเลยอะถ้าฝืนมีน้องขึ้นไป แม่ก็จะรักน้องคนเดียวไม่รักเราบ้างเลย อืมนั่งดูโทรทัศน์ดีกว่า ลูกช่วยไปคุยกับน้องนี่ไหมเนี่ยน้องเพอเจอไป ใช่ครับแม่น้องเพอเจอไปเนี่ยผมอยากมีน้องจะใจน้องชื่ออะไรครับแม่เพิ่งเกิดมาเอง ชื่อเออชื่ออะไรอะชื่อน้องเฟด้าจ้ะโอ้ชื่อน่ารักเหมือนกันนะครับ น้องว่าไงพี่ รู้ไหมน้องของเราอะชื่ออะไรไม่รู้อะพี่ไม่รู้ชื่อน่ารักเหมือนหนูหรือเปล่า ชื่อน้องเฟด้า แล้วน้องอะ แล้วน้องอะ ไม่ใช่น้องตัวเล็กที่เพิ่งเกิดมานะ น้องเธอนั่นแหละเธอนั่นแหละ ด้านั่นแหละ เอด้านั่นแหละ ชื่อเหมือนเอด้าเลยเห็นไหม ก็ใช่อ่ะพี่ชื่อเหมือนหนูเลย เฟด้ากับเอด้าด้ามันก็เหมือนกันเฟด้าเอด้าเออมันก็เหมือนกันนี่ น้องก็ชื่อน่ารักเหมือนกันนะพี่ เออใช่น้องชื่อน่ารักแล้วทำไมว่าไม่อยากมีน้องแล้ว แม่ครับผมไปคุยกับน้องให้แล้ว น้องก็เข้าใจดีนะคะแม่น้องไม่เหมือนเมื่อกี้เลยน้องไม่เหมือนเมื่อกี้ที่ไม่เข้าใจอะไรผมเลย เอาละ ชุกกรีดชุกกรีดค่ะ ช่างเกจิตื่น ร้องเพลงอะไรอ่ะแม่ ก็เพลงใน ติ๊กต็อก ไงช่องเกจิตื่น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 ทุกคนเราร้องเพลงมาแล้ววะ เฮ้ย แม่ลูกเดี๋ยวแม่ไปคุยกับน้องก่อนนะน้องไม่รู้จะเข้าใจแม่หรือเปล่าไม่รู้เข้าใจลูกคนเดียวหรือเปล่าสงสัยน่าจะไม่เข้าใจแม่แหละ แต่ลูกไปเดี๋ยวแม่พาขึ้นไปข้างบนนะ เดี๋ยวแม่พาไปหาพี่เอด้านะจ๊ะ อยากกันแน่ เฟด้าลูกเดี๋ยวแม่พาไป นี่ลูกเป็นอะไรอ่ะ ยังฮอนแม่อยู่เหรอนี้อ่ะ ไม่แล้วค่ะคุณแม่หนูขอโทษนะคะที่หนูพูดไม่ดีกับคุณแม่ไปไม่เป็นอะไรจ้า แม่ให้อภัยได้เนาะลูกเนาะมาดูน้องเร็วน้องน่ารักมากเลยไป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  ดูน้อง ไปลูกไปไปไป โอ้น้องเฟด้าน่ารักจังเลยค่ะคุณแม่ ใช่ลูกน่ารักชื่อน่ารักเหมือนลูกเลยเห็นไหม ใช่ค่ะคุณแม่น้องน่ารักเหมือนหนูเลย แต่ลูกไปไปลงลงไปข้างล่างกัน เดี๋ยวแม่พาน้องเฟ เดี๋ยวแม่พาน้องเฟด้าไปข้างล่างด้วยไปลูกไปไปไป ในที่สุดเอด้าก็ได้เข้าใจแม่ของเธอสักที ไหนน้องเนี่ยลูกไหนน้องอ้าวน้องไปอยู่ใต้โต๊ะยังไงเนี่ย ไม่ตายเลยน้องไปอยู่ใต้โต๊ะแล้ว อังเกจิตื่นตุมีวัด แม่ร้องเพลงอะไรอ่ะก็เพลงที่ดังใน ติ๊กต็อก อ่ะแม่ก็ชอบร้องเนาะ ตุ๊กกี้ตุ๊กกี้ แม่ครับว่าไงจ๊ะบิว ผมรักน้องเอเฟด้ามากเลยครับ หนูก็รักน้องค่ะแม่ แม่ก็รักหนูนะบิว แล้วก็แม่ก็รักหนูนะแตงโมค่ะคุณแม่หนูจะรักน้องเฟด้าให้เหมือนแม่เลยเอาลูกแล้วพ่อรักบ้างไหมเนี่ยก็รักสิคะทำไมจะไม่รัก เอาแล้วบิวล่ะรักพ่อบ้างหรือเปล่า รักสิครับเอาแล้วคนล่ะรักผมบ้างหรือเปล่า รักสิทำไมฉันจะไม่รัก แล้วคนเนี่ยรักลูก รักลูกบ้างไหมเนี่ย รักแตงโม รักบิว รักฉัน รักฉันบ้างไหม แล้วก็ รักเฟด้าบ้างไหมเนี่ยคุณ รักหมดเลย เฟด้ารักพ่อไหม และค่ะ เออ รักค่ะเลยเนาะ เฟด้าลูก รักค่ะอะไรจ๊ะ ก็รักค่ะ อันนี้ท่งดี ก็รักค่ะ ก็รักค่ะ ปุ๋ยเฟด้าลูก พูดเก่งเหมือนกันนะเนี่ย แม่ภูมิใจในตัวลูกมากเลยนะ พูดเก่งที่สุดในโลกเลย ค่ะ ค่ะ แม่คะน้องพูดเก่งแบบนี้ เล่นภาษาจีนได้ไหมคะเนี่ย โหลูก อย่าเทอะอย่าเลอะเทอะไปเลยนะ น้องพูดไม่ได้ เฉานี่ช่วยนี่เห็นไหมคะหนูก็พูดได้ อะไรลูกเฉานี่ฟนนี่อะไรจ๋าไม่ใช่ภาษาจีนแล้วไม่รู้ภาษาต่างด้าวหรือเปล่า ก็ภาษาต่างด้าวไงคะคุณแม่ <laughs> ก็จบไปแล้วนะคะกับละครสั้นเรื่อง หนูไม่อยากมีน้อง เป็นยังไงกันบ้างคะ เรื่องนี้สนุกกันหรือเปล่า อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วก็กดถูกใจให้ด้วยนะ สำหรับการแชร์เนี่ยไม่ไม่ให้แชร์เลยนะ แชร์ไปในเฟซในไหนก็ไม่ได้ แต่ถ้าแชร์ไปใน YouTube TikTok ได้นะคะ ถ้าแชร์ไปในเฟซเนี่ยเขาจะไม่ให้เราแชร์นะคะทุกคน เพราะว่าเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายจะถูกตำรวจจับนะคะ บ๊ายบาย พาลูกไปนอนก่อน พาลูกไปนอนกันเนาะ